Economía social.
การประชุมคณะรัฐมนตรีสเปน
Traerá importante paquete de medidas.
มีมติอาศัยอำนาจ
El compromiso de este Gobierno con la defensa de los entornos digitales de los menores es
ตามมาตราแปด แห่ง ธรรมนูญสำนักงานอัยการสูงสุด ขอให้สอบสวนบริษัท
absoluto.
X
Y lo vamos
Meta และ
a concretar.
TikTok ซึ่งอาจกระทำการสร้างและเผยแพร่ภาพอนาจารเด็กที่สร้าง ขึ้นด้วยเอ
Generados por inteligencia artificial y muchas de ellas
ไอ โดยไม่อาจปล่อย ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้
de menores. A partir de ahora,
ข้อความจากโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ของเปโดร ซันเชส นายกรัฐมนตรีสเปน แสดงถึงท่าทีที่จริงจังต่อการจัดการกับเนื้อหาที่สร้างจาก เอ ไอ ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งาน พร้อมกล่าวหาว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้กำลังทำลายสุขภาพจิต ศักดิ์ศรี และสิทธิของเด็กๆ
El compromiso de este Gobierno con la defensa de los entornos digitales de los menores es absoluto. Y lo vamos a concretar. Les voy a dar un dato. En once días ha habido tres millones de fotos de desnudos generados por inteligencia artificial y muchas de ellas de menores. A partir de ahora, el Ministerio de la Presidencia, Justicia y Relaciones con las Cortes solicitará a la Fiscalía General del Estado investigar y, en su caso, perseguir estos posibles delitos de violencia sexual digital en las principales redes sociales.
สเปนเป็นหนึ่งในหลายประเทศยุโรปที่กำลังเดินหน้าตรวจสอบเนื้อหาอนาจารที่สร้างขึ้นโดยแชทบอท Grok ในแพลตฟอร์ม X ของอีลอน มัสก์ ซึ่งเริ่มสอบสวน สั่งห้ามและเรียกร้องมาตรการคุ้มครองต่างๆ เพื่อควบคุมเนื้อหาผิดกฎหมาย เช่นเดียวกับคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลของไอร์แลนด์หรือ ดี พี ซี ได้เปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับแชทบอท เอ ไอ Grok แล้วในสัปดาห์นี้ เกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลและศักยภาพในการสร้างภาพและวิดีโอที่มีลักษณะลามกอนาจารรวมถึงภาพของเด็ก ซึ่งสามารถเรียกเก็บค่าปรับได้สูงสุดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั่วโลกของบริษัทผู้พัฒนา ตามกฎระเบียบการคุ้มครองข้อมูลทั่วไปของสหภาพยุโรป ขณะที่คณะกรรมาธิการยุโรปและหน่วยงานกำกับดูแลด้านความเป็นส่วนตัวของสหราชอาณาจักรได้เริ่มการสอบสวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับ Grok ไปแล้วก่อนหน้านี้ ตลอดเดือนที่ผ่านมาพบกรณีของ Grok ที่สร้างภาพที่ถูกดัดแปลงด้วย เอ ไอ ในเชิงอนาจารของบุคคลจริงจำนวนมากไปยัง X ตามคำขอของผู้ใช้ ซึ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจและมีการสอบสวนอย่างกว้างขวาง แม้ X จะประกาศมาตรการควบคุมเพื่อระงับไม่ให้บัญชีของ Grok บนแพลตฟอร์มสร้างภาพลักษณะดังกล่าว แต่ยังคงพบในแชทบอทของ Grok ที่สร้างภาพเหล่านั้นได้เมื่อได้รับคำสั่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการทำงานของหน่วยงานกำกับดูแลของประเทศต่างๆในยุโรปที่กำลังตรวจสอบบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในหลายกรณีบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ตั้งแต่การต่อต้านการแข่งขันในการโฆษณาดิจิทัล ไปจนถึงข้อสังเกตของระบบที่เชื่อได้ว่าตั้งใจทำให้ผู้ใช้เสพติดบนโซเชียลมีเดีย ทำให้ฝรั่งเศส สเปน กรีซ เดนมาร์ก สโลวีเนีย และเช็ก ตามรอยออสเตรเลีย พิจารณาจำกัดอายุการใช้งานโซเชียลมีเดีย จากความกังวลถึงผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน เรื่องการเสพติดโซเชียล ปัญหาการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ และการล่วงละเมิด นับตั้งแต่สหภาพยุโรปบังคับใช้กฎหมายบริการดิจิทัล และกฎหมายควบคุม เอ ไอ เป็นพื้นที่แรกๆของโลก บริษัทเจ้าของแพลตฟอร์มต่างถูกจับตาอย่างเข้มงวดอย่างมาก สำหรับการให้บริการในยุโรป โดยมีค่าปรับสูงหากไม่ดำเนินการตามกฎหมาย อีกด้านหนึ่งเรื่องนี้กลับถูกยกมาเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศ เมื่อบริษัทเทคส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์กฎระเบียบของสหภาพยุโรป และกล่าวว่าค่าปรับที่เรียกเก็บนั้นเป็นรูปแบบหนึ่งของการเก็บภาษี พร้อมขู่คว่ำบาตรชาติยุโรป ส่วนอีลอน มัสก์เจ้าของแพลตฟอร์ม X ก็ไม่เห็นด้วยกับกฎระเบียบของสหภาพยุโรป โดยเฉพาะเกี่ยวกับเนื้อหาออนไลน์ เมื่อปีที่แล้ว เอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส เคยกล่าวว่าการต่อต้านกฎระเบียบยุโรปของสหรัฐ เป็นการต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์ ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงคุ้มครองผู้บริโภคของสเปน กล่าวว่านี่คือการปลดปล่อยตนเองจากการพึ่งพาดิจิทัลของสหรัฐ แม้จะเกิดการโต้แย้งกันทางการเมือง แต่เมื่อมองถึงเป้าหมายแล้ว รัฐบาลของประเทศต่างๆในยุโรปกำลังรุดหน้าด้วยตนเอง แทนที่จะรอการตัดสินใจจากส่วนกลางอย่างสหภาพยุโรป เพื่อหวังจำกัดผลกระทบของโซเชียลมีเดียต่อเด็ก โดยมีออสเตรเลียเป็นธงนำของเรื่องนี้ ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน